โอ้ยมาครับมาครับวันนี้เกี่ยวเข้าโปรเล็กอ่านครับเอามาต่ออ่าน ถึงหลาบถึงลูกหัวมือแดง เอาละครับปูหลวงนี่อันนี้ปูหลวง อดีตมวยดัง ของผมเนี่ยนะครับ อันนี้ปลาคำควายคลิป
ว่า
นี่เจอเนาะไอ้แข่งปอก็โดนควายคิดเนี่ยมาแหละ เนี่ยเอาดอกเนี่ย
พอตีนเหลืองเลยครับ
อยู่ญี่ปุ่นมันเขาทรงก็พอเหรอเฮ้ยเขาสีดหมดอ่ะ มาเดี๋ยวงุยเขาพอสักจอดเนาะเอาท่านครับมั้งเดี๋ยวงุยให้FC พอสักจอดเนาะ
เนี่ย
ไหนนี่ไง
นะ
นี่เองสองคอกันหมดอ่ะ
เออเฮ้ย
เอาอีกคำมั้ย
แก้วแก้วจำอ่ะ
ตาใกล้ซะ
โอ้ขอบคุณครับปหลวงเอ้ยอีกอะหัวใจขนาดอ่ะ
เฮ้ย
ตายแก่ตอน
สุดยอดแท้
เฮ้ยเหลือจ้าหรือวะ
หืม
แล้วก็
อันนี้ใส่นี่เดียว
ต้องเล่าเลยหน่อย
ล็อกๆด้วยหน่อย ถ้าถูก
มาครับ คนคนหนึ่งครับขอควายเนี่ยมาเด้อก็หือ
มาจ้ามได้กี่นี่อ่ะ
นี่อยู่